สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของการเมืองสังคมนะครับ คือ ผมนะเป็นคนที่ชอบให้ความรู้คนนะครับนะโดยเฉพาะนะสิ่งที่ผมเรียกว่ามุมมองบูรณาการนะซึ่งก็ไม่ได้ยึดติดนะยึดถือในหลักการในศาสตร์นะอะไรที่มากมายเกินไปนะครับนะยึดถือตามนิยามเป๊ะๆนะของหลักรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ นะครับอะไรพวกนี้นะแต่ผมจะมองเหมือนกับประชาชนคนทั่วไปนะที่มองการเมืองสังคมนะครับแล้วก็หลักการมองของผมเนี่ยเรียกว่ามุมมองบูรณาการก็คือมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านมีความยืดหยุ่น ที่ตั้งอยู่บนหลักการนะครับของการมองสอดคล้องกับกฎธรรมชาติกฎธรรมดานั่นคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ เกิดมาจากการกระทำของมนุษย์นั่นเอง ซึ่งหลายครั้งต้องบอกตรงว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องราวภายในจิตใจของมนุษย์นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงว่าผู้นำที่ดีเนี่ยต้องเดินตรงกลางระหว่างอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยมในโครงสร้างปิระมิดนะครับใช้ข้อดีพัฒนารัฐให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทำอย่างไรนะเดี๋ยวจะมาว่ากัน โครงสร้างปิระมิดเนี่ยนะครับหลายครั้งที่ผมเอามาพูดให้ฟังนะก็มี FC ผู้รับชมเนี่ยนะเขาบอกชอบนะที่ผมอธิบายฟังซึ่งจริงๆก็คือสอดคล้องกับหลักธรรมชาตินะครับว่าในโลกของเราเนี่ยนะเมื่อมีชุมชนสังคมเกิดขึ้นมาเนี่ยนะมันก็ต้องมีเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของอำนาจนะครับซึ่งก็คือสมัยก่อนเนี่ยนะถ้ายังเป็นชุมชนเล็กๆนะมันยังไม่มีความวุ่นวายยังไม่มีเรื่องของการ เบียดเบียนกันนะยังไม่ต้องมีผู้นำชุมชนขึ้นมานะครับแต่ต่อมามันมีความเดือดร้อนวุ่นวายมีคนเกเรคนพาลเกิดขึ้นนะครับมีการต่อสู้แย่งชิงผลประโยชน์กันนะระหว่างรัฐนะระหว่างชุมชนเนี่ยก็มีผู้นำนะที่ขึ้นมาดูแลบริหารจัดการนะครับ มันนี่นะครับจึงเป็นที่มาของการเกิดโครงสร้างปิระมิดนะครับก็จะแบ่งเป็นชนชั้นนำที่เรียกว่าชนชั้นปกครองอิลิทนะซึ่งหลายครั้งเนี่ยความเป็นชนชั้นนำนะซึ่งได้อำนาจมาเนี่ยก็ทำให้สิ่งที่ตามมาด้วยก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสถานภาพนะครับที่สูงกว่าบางทีเราจึงบอกว่าอิลิทชนชั้นนำเนี่ยบางคนก็เรียกว่าเป็นคนรวยก็ได้ชนชั้นบนเนี่ยนะครับเป็นคนที่รวย ถัดมาก็คือชนชั้นกลางก็คือหมายถึงคนทั่วๆไป นะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับประกอบอาชีพทั่วๆไป นะส่วนชนชั้นล่างเนี่ยเราก็นึกถึงคนที่ค่อนข้างยากจนนะครับสถานะ ภาพทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ยไม่ค่อยดี นะครับความมั่งคั่งก็สู้ชนชั้นกลางนะและชนชั้นบนไม่ได้เราก็เรียกว่าชนชั้นล่างซึ่งก็จะเป็นคน ที่ค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับในโครงสร้างพีระมิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะเมื่อเราเข้าใจสิ่งสมมุติโลก สิ่งสมมุติของอำนาจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยถ้าเราพูดถึงนะมองในแง่ของ ความเท่าเทียมนะของการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็มองแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้ามองในเรื่องของสมมุติโลกสมมุติของสถานภาพสมมุติของอำนาจ นะครับ ตามสถานภาพทางเศรษฐกิจนะครับทางการเมืองสังคมเนี่ยเราก็จะเห็นมันมีลักษณะนะเป็นพีระมิดนะที่เราเรียกว่า elite ชนชั้นนำ นะหรือชนชั้นบนแล้วก็ชนชั้นกลาง middle class แล้วก็ชนชั้นล่างนะครับนะ ซึ่งอันนี้ก็คือมันเกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ใช่เรื่องที่มันฝืนธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเนี่ยแหละครับมันถึงบอกว่ามุมมองบูรณาการเนี่ย นะจะมองผ่านการมองซึ่งมันสอดคล้องกับกฎธรรมชาติกฎธรรมดานะแล้วก็กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ เพราะว่าบนกฎธรรมชาติเนี่ยเนื่องจากมนุษย์นะมันก็มีทั้งสติปัญญาแล้วก็มีทั้งกิเลสตัณหานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิด แบบสมมุติขึ้นมาเนี่ยนะโครงสร้างพีระมิดที่สมมุติขึ้นมาเนี่ย นะครับมันก็มีการส่งผ่านมอบอำนาจนะให้ผู้ปกครองชนชั้นนำอิลิทเนี่ย เอาอำนาจนั้นไปใช้ชั่วคราว นะคำว่าชั่วคราวเข้าใจนะครับนะไม่รู้นานเท่าไหร่แหละแต่ชั่วคราวนะเอาไปทำอะไรครับเอาไปปกครองเอาไปดูแลคนไม่ดีเอาไปดูแลคนพาลไม่ให้มีอำนาจโดยการเขียนกฎระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับต่างๆนะเพื่อเอามาปกครองสังคม นะมันเลยจะเกิดหลักขึ้นมาที่เราเรียกว่ารัฐศาสตร์ นะแล้วก็นิติศาสตร์ก็คือกฎหมายนะเพื่อจะควบคุมคนไม่ดีแต่แน่นอนนะมันก็มีการใช้กฎหมายนั้น ไปทำให้คนดีเดือดร้อนนะโดยเฉพาะถ้าเป็นปฏิปักษ์นะครับนะกับชนชั้นนำอย่างเงี้ยนะก็จะถูกเอากฎหมายนั้นมาใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นไอ้หลักที่เรียกว่ารัฐศาสตร์นิติศาสตร์เนี่ยสำคัญคือต้องมีหลักพุทธศาสตร์ หรือศีลธรรมหรือจะบอกว่าผู้นำเนี่ยจะต้องมีศีลธรรมนะซึ่งในพุทธศาสนาเราเรียกว่าทศพิธราชธรรมนั่นเองนะผู้นำต่างๆนะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของ รัฐหรือประเทศนะแม้แต่ผู้นำในองค์กรเนี่ยก็ต้องมีนะพวกบริษัทต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นอำนาจเหล่านี้นะครับซึ่งมอบให้ชั่วคราวก็มีสิทธิ์ที่ชนชั้นกลางและล่างเนี่ยจะขอคืนใช่ไหม เพราะว่าบอกว่ามันให้ชั่วคราว ซึ่งในหลักของรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองเขาถึงมีเรื่องของอะไรนะกฎหมายในการหรือกติกานะในการบริหารจัดการประเทศในการปกครองประเทศก็เรียกว่ารัฐธรรมนูญ ก็จะเขียนการถ่ายโอนอำนาจเนี่ย อย่างสันติ พูดง่ายก็คือจะมีการเลือกตั้ง แล้วรัฐบาลนะคนที่ขึ้นไปได้อำนาจชั่วคราวนั้นจะอยู่กี่ปี หลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ หรือในระหว่างก่อนที่จะมีเลือกตั้งใหม่ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุนะก็จะมีข้อยกเว้นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นใช่ไหมเพื่อจะทำให้มีรัฐบาลต่อไปนะเพื่อให้การมีอำนาจอยู่นั้นเนี่ยมันมีเสถียรภาพนะครับ อันนี้คือความหมายนะในโครงสร้างปิระมิดนะครับ คราวนี้เนี่ยในความซับซ้อนของโครงสร้างพีระมิดเนี่ยนอกเหนือจากมีเรื่องของอำนาจนะมันก็มีเรื่องของความนึกคิดความชอบไม่ชอบ นะซึ่งเราเรียกว่าเป็นพวก อนุรักษ์นิยมนะครับกับพวกเสรีนิยมนะซึ่งในฝรั่งเนี่ยนะครับในทฤษฎีรัฐศาสตร์เขาเรียกว่าพวกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะพวกเสรีนิยมก็เรียกพวกฝั่งซ้ายนะครับพวกอนุรักษ์นิยมก็คือพวกฝั่งขวานะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังไปแล้วว่าเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะใครที่ยังไม่รับชมนะลองย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆนะเพิ่งไม่นานนี้แหละครับ ที่ผมชอบเล่าให้ความรู้เป็นพื้นฐานเนี่ยเพราะว่ามันจะใช้ในการคิดวิเคราะห์มองปัญหาต่างๆนะในโลกสมมุติใบนี้นะครับของโครงสร้างพีระมิดเนี่ยไม่ว่าในเรื่องของอำนาจที่ให้ยืมชั่วคราวนะที่ขอกลับคืนมาชั่วคราวเนี่ยนะครับนะมันมีเรื่องของความนึกคิดของผู้คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องมันพวกที่ชอบอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็จะชอบความสงบชอบความเป็นกฎระเบียบเรียบร้อยชอบความสวยงามนะชอบจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยนี่คือลักษณะแบบอนุรักษ์นิยมผู้ที่ชอบใช้กฎหมายเคร่งครัดผู้ที่เคร่งครัดในจารีตประเพณีและโดยเฉพาะศาสนา ส่วนพวกเสรีนิยมเนี่ยจะเป็นพวกเหมือนกับเขาเรียกหัวก้าวหน้านะค่อนข้างจะชอบ ความคิดเห็นแสดงความคิดเห็น ชอบพูดถึงสิทธิเสรีภาพนะที่พึงมีนะตามกฎธรรมชาติที่มนุษย์ควรจะมีความเท่าเทียมกันในการแสดงสิทธิและเสรีภาพนะครับ ชอบการปฏิรูปนะชอบเห็นสิ่งใหม่ๆนะที่เกิดขึ้นดีขึ้นนะมันลักษณะแบบนี้เรียกว่าเสรีนิยมซึ่งบางครั้งก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องของอนุรักษ์นิยมขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมโบราณนะบางทีก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบมากนักเพราะถือว่ามันไปจำกัดสิทธิเสรีภาพความเป็นธรรมชาตินะของมนุษย์นะที่มีสิทธิเสรีภาพโดยกำเนิดนะที่จะแสดงสิทธิเสรีภาพโดยที่ ใช้ได้นะถูกต้องอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นในชนชั้นต่างๆไม่ว่าชนชั้นนำอิลิทชนชั้นกลางและล่างก็จะมีทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นเสรีนิยมหรือว่าอนุรักษ์นิยม อันความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า นะครับไม่ใช่ให้เราไปแยกเป็นเสรีนิยมหรืออนุรักษ์นิยมนะมีคนมาถามผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นประเภทไหนเสรีนิยมหรืออนุรักษ์นิยมจริงๆแล้วผมเนี่ยอยู่บนเส้นสีขาวนี่แหละ <laughs> อยู่ตรงกลาง เพราะผมอยู่ได้ทั้งเสรีนิยมและก็อนุรักษ์นิยมเพราะอะไรครับเพราะการใช้สติปัญญา ผมถึงบอกหลายท่านว่าเวลาเรามองการเมืองสังคมนะครับท่านอย่าไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติ มันจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าข้อดีของเสรีนิยมคืออะไรข้อดีของอนุรักษ์นิยมคืออะไรข้อด้อยของเสรีนิยมคืออะไรข้อด้อยของอนุรักษ์นิยมคืออะไรเราต้องเอาข้อดีมาใช้ร่วมก็คืออยู่ตรงกลางเราจะไม่ใช้ข้อด้อยข้อด้อยคือทำให้เราตกขอบนะเช่นเสรีนิยมสุดโต่งก็คือเราตกขอบซ้ายหรืออนุรักษ์นิยมสุดโต่งทำให้เราตกฝั่งขวาซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์กับชุมชนสังคมประเทศชาติมันเราต้องอยู่ที่ตรงกลางคือผนวกเอาทั้งข้อดีของเสรีนิยมและข้อดีของอนุรักษ์นิยมเข้ามา ซึ่งมันทำได้ทุกชนชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชนชั้นอิลิทชนชั้นบนชนชั้นนำชนชั้นกลางและล่างโดยเฉพาะผู้นำก็อยู่ในชนชั้นอิลิทเพราะว่าผู้คุมอำนาจหรือได้อำนาจนั้นมาชั่วคราวผู้นำที่ดีจึงต้องเดินตรงกลางระหว่างอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยมในโครงสร้างพีระมิดนะครับใช้ข้อดีพัฒนารัฐให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าผู้นำเนี่ยจะแบ่งเป็นเสรีนิยมหรืออนุรักษ์นิยมสุดขั้วไม่ได้ ถ้าเราดูจากรูปทรงพีระมิดเราจะเห็นว่านะครับนะมันจะลู่เข้าไปที่ยอดนั่นคือผู้นำเห็นไหมผู้นำเนี่ยจะแบ่งไม่ได้ แต่ว่า มันก็จะมีผู้นำบางประเภทนะครับนะที่แบ่ง นะครับจะเกิดปัญหาอย่างนี้แหละผู้นำที่แบ่งเนี่ยแหละจะสร้างปัญหาเพราะผู้นำที่ดีจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่เส้นสีขาวตรงกลางขึ้นไปเลยแต่ผู้นำนั้นจะต้องใช้สติปัญญาที่ใช้ข้อดีของเสรีนิยมและอนุรักษ์นิยม คือมีจุดสมดุลที่พอดีที่สามารถ ผนวกเอาทั้งสองอย่างข้อดีเนี่ยแล้วเกิดการพัฒนารัฐให้ก้าวหน้าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกและก็ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ แต่เกิดไปเจอผู้นำนะที่มีการแบ่งแยกแบบนี้นะไปทางซ้ายหรือขวามากเกินไป หรือผู้นำนะครับที่ไม่เข้าใจ นะครับไอ้เรื่องนี้นะแล้วไปใช้ประโยชน์จากการแบ่งเนี้ยไปใช้มวลชนข้างล่างคือชนชั้นกลางและล่างในการแบ่ง นั่นแหละครับมันเลยเกิดการแบ่งแยกขึ้นมา ถ้าเรามองเห็นจะเข้าใจนะครับว่าผู้นำนี้สำคัญเพราะผู้นำเป็นผู้กุมอำนาจรัฐ อันผู้นำจะต้องมีมุมมองความนึกคิดจะต้องไม่ยึดติดทั้งฝั่งเสรีนิยมและก็อนุรักษ์นิยมแต่ต้องมีความเป็นกลางใช้สติปัญญาที่ดีจึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ทุกท่านได้พิจารณานะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ